พี่คะพี่คะหนูมีคำถามเรื่องนมอะค่ะ
ว่าไง
อยากรู้ว่าในหนึ่งวันเราควรกินนมกี่แก้วดีคะ
หนึ่งวันควรกินนมสองแก้วทุกวันทุกวัย
แล้วทำไมเราถึงต้องกินนมวันละสองแก้วด้วยล่ะคะ
ในนมมันเป็นแหล่งของแคลเซียมทีนี้เราต้องการแคลเซียมประมาณวันละพันมิลลิกรัมนมแก้วหนึ่งอาจจะให้แคลเซียมประมาณสองร้อยดังนั้นถ้าเรากินสองแก้วจะได้แคลเซียมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไปเอาจากแหล่งอื่น
แล้วทำไมบางคนเขากินนมวัวแล้วก็มีอาการท้องอืดท้องเสียด้วยล่ะคะ
อืมจริงๆแล้วมันจะเกิดจากภาวะพร่องของเอนไซม์ที่ย่อยตัวของน้ำตาลในนมก็คือน้ำตาลแลคโตสก็คือเอนไซม์แลคเตส
แล้วอย่างนี้เราควรที่จะเลือกกินนมอะไรดีล่ะคะ
เอ่อจริงๆก็เลือกกินนมเช่นถ้าเป็นนมถั่วเหลืองก็เลือกเป็นนมถั่วเหลืองที่เสริมแคลเซียมหรือว่าผลิตภัณฑ์นมที่เขียนข้างๆขวดว่า lactose free หรือถ้าอยากกินนมวัวอยู่ก็กินได้นะก็ค่อยๆกินครั้งละประมาณแก้วช็อตแล้วก็กินสักสองสามวันแล้วก็ค่อยๆเพิ่มก็จะลดอาการท้องอืดแล้วก็ท้องเสียได้
แล้วนมโรงเรียนที่ลูกหนูกินนะคะมันจะมีสารอาหารครบไหมคะ แล้วมีสารตกค้างจริงหรือเปล่าอ่ะ
อืมตัวนมโรงเรียนอ่ะก็ได้มาตรฐานคุณภาพของนมทั่วไปนะมีสารอาหารเหมือนนมทั่วไปเลยแล้วก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อะได้ตรวจสอบคุณภาพของนมโรงเรียนแล้วว่ามันไม่พบสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่ายาต้านจุลชีพตกค้างในทุกตัวของนมของเรียนเลย
แต่หนูอ่ะก็เคยได้ยินนะคะว่านมอ่ะจะทำให้เราเป็นมะเร็งด้วยอันนี้เป็นความจริงไหมคะ
อืมมันมีงานเกี่ยวกับการทบทวนวรรณกรรมแล้วว่ามีหลักฐานที่หนักแน่นแล้วก็สรุปได้ว่าการกินนมอ่ะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักด้วยนะ
อ่าและส่วนโรคกระดูกพรุนล่ะคะ
ข้อมูลเอกสารชี้แจงของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ไทยอ่ะเขาบอกว่าเด็กที่กินนมวัวจะมีมวลกระดูกเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสามแล้วก็เพิ่มฮอร์โมนช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตรวมถึงป้องกันเรื่องของกระดูกด้วยไม่น่าทำให้กระดูกพรุนเนาะ
แล้วดื่มนมจากพืชแบบนมถั่วเหลืองนมแอลมอนด์แทนนมวัวได้ไหมคะ
สิ่งที่ได้จากนมวัวคือตัวแคลเซียมแล้วก็โปรตีนซึ่งถ้านมจากพืชอะมีไม่เท่านมวัวแน่นอนนอกจากมีการเสริมเพิ่ม